เห็นไหมคะ ดอกกล้วยไม้ต้นนี้ บานออกดอกมาตั้งแต่ มีนา จนป่านนี้ยังไม่ร่วงสักกิ่ง ใครๆก็บอกว่าของปลอม ของจริงนะคะ ของจริงนะคะ นี่ค่ะ นี่เขาเริ่มแตกหน่อมาแล้ว นี่คือของขวัญวันเกิดนะคะ เพื่อน ให้ของขวัญวันเกิด แต่ใครๆก็บอกว่าของปลอม เพราะว่า เขาไม่ร่วงเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดอกของเขาเนี่ยอยู่เสมอต้นเสมอปลาย สวยมากเลยค่ะ ดอกกล้วยไม้ เห็นไหมคะ วันนี้บรรยากาศ มีแดดนะคะ บรรยากาศสวยมากเลยวันนี้ กับดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกกล้วยไม้นะคะ